อ่ะมาดูโจทย์สมาคมข้อนี้กันหน่อย เขาบอกมาว่าของผสมชนิดหนึ่งมีส่วนผสมที่เป็นแอลกอฮอล์อยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องใช้ของผสมนี้กี่แกลลอน เพื่อผสมกับแอลกอฮอล์นะผสมกับแอลกอฮอล์ เพื่อให้ได้ของผสมใหม่ แปดจุดห้า แกลลอน แต่เป็นของผสมที่มีแอลกอฮอล์อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีแอลกอฮอล์อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องคิดก่อนว่าเรามีแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ ที่เข้มข้นเท่าไหร่บ้าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมกับอะไรเนาะ ต้องใช้ของผสมนี้กี่แกลลอน ผสมกับแอลกอฮอล์เฉยๆเลยแสดงว่าแอลกอฮอล์นี้
อ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วได้ของผสมใหม่ ที่มีแอลกอฮอล์อยู่กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ ของผสมใหม่มีแอลกอฮอล์อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมใช่ อ่า เมื่อเข้าใจตามนี้แล้ว เรามาดูซิว่าที่โจทย์ให้มาเนี่ย ของผสมใหม่รวมเป็นปริมาตรทั้งหมดเท่าไหร่เนาะ แปดจุดห้า แกลลอน แต่รู้ไหมว่าเอาไอ้นี่มาเท่าไหร่ ไปดูคำถามโจทย์ถามอะไร เป็นของผสมที่มีแอลกอฮอล์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊บ ถามว่าของผสมที่มีแอลกอฮอล์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ต้องใช้กี่แกลลอน อันนี้กี่แกลลอนให้เป็น x แกลลอนได้ไหม
ได้
เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ x ตรงนี้ก็ต้อง แปดจุดห้า ลบ x แกลลอน พอทั้งหมดรวมกันแล้วได้เท่าไหร่ แปดจุดห้า ใช่ไหมเนาะ ทีนี้อ่าดูนะ ผสมกันเสร็จ มีแอลกอฮอล์อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เธอดูปริมาณแอลกอฮอล์ที่มีอยู่ดิ นี้มีแอลกอฮอล์อยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบห้าส่วนร้อย คูณ x ใช่ไหม ถูกไหม อันนี้แอลกอฮอล์มีอยู่เท่าไหร่ แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตรงนี้คือ แปดจุดห้า ลบ x ถูกป่ะ อันนี้แอลกอฮอล์มีเท่าไหร่เนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หกสิบส่วนร้อย คูณด้วยอะไร แปดจุดห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ ร้อยส่วนร้อยนะ ไม่เขียนนะ ถูกป่ะ ทีนี้ อ่ะ ส่วนผสมของแอลกอฮอล์ที่มีเนี่ย เธอจับมาบวกกัน นะ ก่อนต้องเท่ากับอะไรเนาะ หลัง หกสิบส่วนร้อย คูณด้วย แปดจุดห้า เราก็ทำยังไงให้ร้อยหายไป ก็ต้องนำหนึ่งร้อยไปทำไมเนาะ คูณตลอด อ่ะ เอาหนึ่งร้อยไปคูณตลอดซิ ได้เท่าไหร่เร็ว ร้อยตัดฉึกๆได้ สิบห้า x ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งร้อย คูณ แปดจุดห้า ลบ x ร้อยตัดฉึกๆได้ หกสิบ คูณ แปดจุดห้า อ่ะ เป็นเท่าไหร่เร็ว ร้อยคูณแปดจุดห้าเป็นเท่าไหร่ แปดสิบจุดห้าใช่ไหม ลบร้อย x หกสิบคูณแปดจุดห้าเป็นเท่าไหร่ ห้าร้อยสิบ อันนี้ลบกันเหลือเท่าไหร่เนาะคิดเลขมาเลย จะได้เท่าไหร่เนี่ย ร้อยลบสิบห้าเป็นเท่าไหร่ แปดสิบห้าป่ะ
แปดสิบห้าลบแปดสิบห้า
เออตรงนี้ก็เป็นลบแปดสิบห้า x ตรงนี้ก็เอ่อเอาห้าร้อยสิบ เดี๋ยวก่อนคูณเลขผิดป่ะเนี่ย หนึ่งร้อย คูณแปดจุดห้า
เป็นแปดร้อยห้าสิบ
ต้องได้แปดร้อยห้าสิบสิ ใช่ปะเขียนผิด
แปดร้อย
ตัวนี้ต้องได้แปดร้อยห้าสิบ งั้นตัวนี้หนูเอาห้าร้อยสิบไปลบแปดร้อยห้าสิบเหลือเท่าไหร่
ลบสามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบ ติดลบนะ
ครับ
งั้น x เดียว
ได้สี่
ลบสามร้อยสี่สิบหารลบแปดสิบห้า ก็จะได้ x ออกมาเท่าไหร่
สี่
สี่เป๊ะ ลบหารลบเป็นบวก เขาถามอะไรเนาะ โจทย์ถามว่าจะต้องใช้ของผสมที่มีแอลกอฮอล์อยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กี่แกลลอนใช่ไหม
ใช่
บังเอิญเราได้ x ออกมาคือสี่เลย ตรงนี้ก็คือสี่แกลลอน เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เท่าไหร่หนูก็ แปดจุดห้า แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เช่นก็ถามว่ามีต้องเอามากี่แกลลอนใช่ไหม เธอก็เอา แปดจุดห้า ไปลบ x คือ แปดจุดห้า ลบสี่เหลือเท่าไหร่
สี่จุดห้า
เออ ก็จะได้ สี่จุดห้า แกลลอน เนี่ย เธอเอามาผสมกัน สี่บวก สี่จุดห้า กลายเป็น แปดจุดห้า ตรงไหม
ลง
ตรง แสดงว่าเราทำถูกยังเนาะ ถูกแล้วนะ โอเคไหม